ว้าว อลังการงานสร้าง มีช่วงเก็บภาพนะคะ โอ้เสียวุฒิดินดวน โอ้นี่รถแห่ ที่เขาบอกว่า อะไรนะ ใหญ่ที่สุดบอก ในประเทศ
โอ้ นี่กำลังลงเทรลเลอร์ โอ้ สุดยอด สวัสดีนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันส์ครับ วันนี้พามาเที่ยวชมงานทรัคเฟสนะครับ ที่สนามฟุตบอล มิตรผลสเตเดียม ที่จังหวัดราชบุรีครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ห่างๆครับ ตอนนี้รถบรรทุกหล่อๆสวยๆนี่กำลังเริ่มทยอยกันมาแล้ว โอ้ งานนี้บอกเลยครับสุดจัด สุดจัดแน่นอน ระบบไฟแสงสี แล้วก็จะมีการ แข่งขันด้วยนะครับ โอ้งานนี้งานใหญ่ระดับประเทศเลยครับ มาจัดที่ สนามฟุตบอลมิตรผลสเตเดียม นะครับ ที่จังหวัดราชบุรี นู่นครับฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขา บรรยากาศ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ นี่รับรองว่า พอตกกลางคืนไปนะครับ รับรองสวยงามแน่นอนครับ ตอนนี้ครับเอารถมาจอดก่อนนะครับ นี่ ที่จอดรถก็อยู่ด้านหลังนะครับ นี่จอดอยู่ตรงนี้เวลาเขาแข่งมามันก็จะมาจบอยู่ นี่ประมาณช่วงนี้ครับช่วงนี้แหละ เวลาที่เขา วิ่งนะครับวิ่งมา น่าจะประมาณ400 เมตร โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในช่วงต่อไปนะขอเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน ก็มาบอกพี่น้องนะครับ สำหรับท่านที่ ติดตาม ว่ามาถึงงานแล้ว เจอกันใหม่ครับ ช่วงหน้าเต็มระบบครับ สวัสดีครับ